ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นๆช่วงวันที่5นะคะวันที่5ตุลา2566นะคะนนทิยากลับมาถ่ายแถวหน้านะคะ หน้านนทิยาให้เบิ้งนะคะเขาก็กำลังจะ ตั้งท้องแล้วนะคะ วันที่ผ่านมานี่นนทิยาเอาเลขแนวทางเลขวงในมาลงนะคะก็มี ให้มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็มีผู้อยากให้ติดตามนะคะเพราะว่าเลขเพิ่นให้มางวดที่ผ่านมาก็ เข้าเลขวิ่งนะคะแล้วจะให้เบิ้งเด้อค่ะ ข้างล่างนะคะเพิ่นให้เลขวงในงวดวันที่1ตุลา2566นะคะเพิ่นให้วิ่งข้างล่างวิ่ง6นะคะวิ่งรูด6นะคะ ให้6 2 6หาเลขออก66พี่น้องแต่ว่าข้างบนบ่เข่านะคะข้างบนนี่ให้7 1 7 9นะคะ เลขออก02นะคะเข้าตารางนะคะ ก็เลยอยากจะตามอีกงวดนึงนะคะอยากจะพิสูจน์อีกงวดนึงว่าจะ ใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะเขาก็อยากจะพิสูจน์นะคะ แต่ว่าอนนทิยาก็ทายตามหน้าให้ประกอบตัวเลขนะคะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์นะคะเพิ่นให้แต่นนทิยาเอาตัวเลขมา ป่าใสให้พ่อแม่น้อง FC ชมนำกันกับมาถ่ายบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะนนทิยากับบ่หลายหรอกค่ะ 2-3 ไร่นะคะเฮ็ดพอได้กินนะคะตอนนี้เขากำลังตั้งท้องนะคะ นะคะอีกประมาณ เดือนหน้านะคะประมาณวันที่10ตามปกติแล้วประมาณวันที่10พฤศจิกาจะได้เกี่ยวข้าวนะคะแต่นนทิยาจะถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นนำกันนะคะ จะเกี่ยวเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะถอกแล้วนะคะเพิ่นม่านหมดแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งหมดแล้วนะคะ ค่ะในคลิปนี้ก็จะมีเลขลับวงในนะคะนนทิยาจะขึ้นหน้าจอให้ เห็นเป็นพักๆนะคะแต่ว่าเขาจะโชว์ตัวเลขจนจบคลิปอาจจะบ่ได้นะคะอาจจะผิดกฎนะคะ หน้ากับบ่หลายดอกพี่น้องเฮ็ดพอได้กินนะคะ 2-3 ไร่นะคะตรงหลังคู่นี่นนทิยาจะปลูก ต้นยางนานะคะ ปลูกตามหลังคู่นะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าปลูกต้นยางนา หลังคู่นานี่สามารถลงเสื้อเห็ดได้ก็อยากพิสูจน์นะคะ ผู้ใดว่าอีหยังก็เสื้อแน่บ่เสื้อแน่แต่ว่าก็อยากพิสูจน์ นะคะ ปลูกบ่หลายเด้อค่ะประมาณ60ต้นนะคะ นะคะ เลขลับวงในงวดวันที่ 16 ตุลา 2566 นะคะ เพิ่นให้แต่ตัวเลขมาให้นนทิยาบรรยายนะคะก็เลยมาทายตามท้องไร่ท้องนานะคะ วันนี้เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นข้างบนนะคะข้างบนวิ่ง 8 นะคะ ให้เลข 3 โตมาหางเดียวคือ 028 ตัด 2 โตก็คือ 28 นะคะ ข้างล่างก็วิ่ง 8 2 โตให้หางเดียวคือกันคือ 86 นะคะ พิสูจน์อีกรอบนะคะ พิสูจน์อีกงวดหนึ่งนนทิยาก็อยากรู้คือกันงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้ข้างล่าง วิ่ง 6 65 กับ 62นนทิยาฟาดใส่บักหลายบาทพี่น้องเอ้ยมันมา 66 เจ้ามือเพิ่นบ่จ่ายนะคะงวดนี้ก็ลองพิสูจน์อีกที่นะคะ เลขลับวงในงวดวันที่ 16 ตุลา 2566 นะคะ ข้างล่างก็วิ่ง 8 ข้างบนก็วิ่ง 8 พี่น้องวิ่งรูด 8 นะคะ ข้างบนให้ 028 กับ 28 นะคะ ตัด 2 ตัวเลขข้างล่าง ข้างบนนะคะ ข้างบน 028 2 ตัวกับ 28 ข้างล่างกับ 86 นะคะเว้าผิดเว้าถูกอย่าว่าเด้อค่ะตอนนี้บ่ค่อยสบายไปหาหมอเพิ่งมานะคะ บรรยากาศอยู่หน้าก็เป็นจังซี่นะคะ แถวบ้านนอกนะคะ หน้ากับบ่หลายเด้อพี่น้องเฮ็ดพอได้กินนะคะเฮ็ดหลายกับเขาบ่ค่อยเป็นราคานะคะ น้องว่าเล่นกับเจ็บหอย น้ำเต็มค่ะ ปลาก็หลายหลายพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเวลามา ติด ซิดเบ็ดน้องว่าเล่นได้หอยบ่ลูก ได้บ่
ได้ นี่ แม่
เฮ้ยได้ยักหน่วยแล้ว อู้ย
หอย
หอย หอยนะคะ หอยเชอรี่ นะคะแล้วนนทิยาจะถ่ายตาม หน้าไปเรื่อยๆนะคะ เราจะโชว์ตัวเลขเป็นพักๆนะคะ พวกแม่พี่น้อง FC แถว ต่างจังหวัดก็สิเห็นอยู่แต่ว่าอยู่ประเทศนอกเพิ่นก็บ่ ได้เห็นตามท้องไร่ท้องนานะคะนนทิยาก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศ FC เฮาก็มีทั้งใกล้ทั้งไกลบางคนก็อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็อยากมาบ้านก็บ่ได้มานะคะ นนทิยาก็ถ่ายทำให้เห็นบรรยากาศแถวบ้านเฮานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกเดือน ประมาณวันที่ 10 เดือนหน้าก็ได้เกี่ยวแล้วนะคะ ข้าวเกี่ยววันที่ 9ที่ 10 ทุกปีนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวเหนียวพันธุ์ ข้าวเหนียวกลาง ข้าวเหนียวอุบลนะคะ จะได้เกี่ยวไวนะคะ ข้าวกลาง ข้าวบ่แม่นข้าวใหญ่นะคะ ข้าวใหญ่จะเกี่ยวช้า เกี่ยวประมาณที่ 20 นะคะ ข้าวกลางนี่จะเกี่ยวไว เกี่ยววันที่ 9 ที่ 10 เดือนพฤศจิกาทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้ใส่ข้าวเหนียวดำเด้อค่ะ แต่ว่าลุงเพิ่นใส่นะคะ ปีที่แล้วเอฟซีเพิ่นก็สั่งกัน จนบ่พอขายนะคะ ข้าวเหนียวดำนะคะ ในคลิปนี้ก็มีเลขลับวงในงวดวันที่ 16 ตุลา 2566 นะคะ เพิ่นให้มาข้างบนเลขวิ่งเลขแล่น 8 ตัวเดียวนะคะ 028 ตัดลงมาก็มี 28 นะคะ ข้างล่างก็วิ่ง 8 คือกันนะคะ ให้หางเดียวฟันเลย 86 เม็ดเดียวนะคะ เฮาก็มาพิสูจน์อีกงวดว่างวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ นนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะ แถวบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นาก็บ่หลายเด้อพี่น้อง อีกแปลงหนึ่งก็ให้นาเพิ่นเฮ็ดนะคะ ให้นาเพิ่นเฮ็ดแบ่งกัน นนทิยาเฮ็ดแปลงเดียวบ่ค่อยมีเวลานะคะ ฝนก็บ่ได้ตกสองมื้อแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ ช่วงฝนตกตลอดนี่ก็บ่ค่อยสบายนะคะ ไปไสมาไสก็ยากนะคะ ช่วงนี้คนก็บ่สบายหลายนะคะ ทางช่องเฮานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอนะคะ ทุกคลิปเฮาถ่ายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็บ่รู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้า อาจารย์ใดจะเคียง จะใกล้เคียงนะคะ เฮาถ่ายทำให้เป็นแนวทางนะคะ ก็สรุปว่าในคลิปนี้เป็นเลขลับวงในงวดวันที่ 16 ตุลา 2566 นะคะ แต่นนทิยาจะโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะ เลขลับวงในงวดวันที่ 16 ตุลา 2566 นะคะ เพิ่นให้ข้างบนวิ่ง 8 ตัวเดียว จับคู่ให้มี 028 งวดที่ผ่านมานี่ให้แต่เลข 2 โต บ่ให้ 3 โตนะคะ 028 ตัดลงมาก็มี 28 เม็ดเดียวนะคะ ข้างล่างก็วิ่ง 8 คือกันนะคะ ให้มาเม็ดเดียวเลย 86 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ขอขอบคุณคนที่เอาแนวทางมาฝากนะคะ ให้นนทิยามาปราศรัย เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีโชคดีกับแนวทางของเลขลับวงในนะคะ โชคๆ หมานๆ ค่ะ ได้บ่ลูก โรงเรียนได้
อันนี้ปูมันแล่นไป
ได้ปูบ่
อันนี้ปูมันแล่นไป
ปูอยู่ไส ปูอยู่ไส
มันแล่นหนีแล้ว
เฮ้ย
มันแล่นหนีแล้วแม่
น้ำเต็มเลย
มันเห็นมันดู
นี่ได้หอยมัน
นี่หอย
เก็บไปเลยเก็บเก็บเก็บมาเก็บมา
หอย
หน้าวานเด้อค่ะบ่แม่นหน้าดำนะคะ พี่ย่าบ่ค่อยได้ดำเด้อค่ะถ้าดำนี่จะลงทุนสูงนะคะ จ้างเพิ่นถอนกล้ากับมัดละ5 บาท6 บาทพี่น้องบ่มีปัญญาจ้างนะคะก็เลยว่านเอานะคะ เฮ็ดหน้าวาน นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ
อีปู
หืม